ดิฉันเนี่ยเห็นคลิปนี้ดิฉันตกใจมาก ประโยคต้นต้นคลิปนะคะ ถ้าจะไปย้อนกันดูเนี่ยท่านนายกบอกว่าเราก็ถามเขาไปเลยไหมคะ ว่าทำไมมันเวลาเหลื่อมกันจะได้ไม่ต้องมานั่งงงกันอยู่ตรงนี้ คือดิฉันพูดตรงๆนะ ในห้องเนี้ยไม่มีใครงงเลยค่ะ มีนายกคนเดียวแหละ ที่ฟังดูแล้วน่าจะงงว่าทำไมมันเหลื่อมกัน
เพื่อนๆฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงคะ ยังไม่ต้องตอบฟ้านะคะ ลองฟังคลิปที่นายกพูดในที่ประชุมวันนั้นค่ะ
ในพื้นที่อะค่ะ สามารถประสานกันได้ไหมคะว่าให้เปิดเวลาตรงกันแทนที่เราจะนั่งสงสัยว่ามันเป็นเพราะอะไร เราบอกไปเลยได้ไหมคะว่าถ้าเปิดตรงกันจะเกิดผลประโยชน์ที่ดีกว่า
เรียนท่านนายกครับ เดี๋ยวจะลองประสานกับ กองกำลังฝ่ายกัมพูชาดูนะครับน่าจะมีนัยยะบางอย่างที่เป็นลักษณะของการเมือง นิดหน่อยครับเพื่อชิงความได้เปรียบ แต่ว่าเดี๋ยวทางฝ่ายความมั่นคงกับทางท่านผู้ว่าในพื้นที่จะหารือกันดูครับ
ได้ค่ะ เพราะจริงๆแล้วถ้าเราลองยึดถือประโยชน์ของประชาชนดูว่าถ้ามันเปิดปิดตรงกันเนี่ยเขาจะได้ค้าขายได้ได้เท่ากัน อันนี้มันก็ดีกว่า ก็ลองดูว่าไม่ไม่น่าจะใช่เรื่องที่แบบ ต้องต้องต้องมีปัญหานะคะ ลองลองลองคุยดูแล้วกัน ขอบคุณค่ะ
ต้องถามกลับคุณช่อแบบนี้นะคะว่าสรุปแล้วคุณได้ฟังทั้งคลิปและคุณได้วิเคราะห์หรือเปล่าหรือคุณฟังแล้วคุณก็คิดแบบอคติเลย ใครงงคะนายกงง คุณงงหรือข้าราชการที่อยู่ในห้องประชุมวันนั้นงง นายกใช้คำว่า ลองสอบถามดูนะคะเราจะได้ไม่สับสนคำว่าเราหมายถึงอะไรคะหมายถึงทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมหรือไม่ เพราะนายกถามแล้ว ข้าราชการท่านหนึ่งบอกว่าอาจจะ เป็นการเล่นการเมืองหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองไปคุยดูนะครับหมายความว่าทุกคน ก็ยังไม่รู้ และถ้าผู้บริหารสงสัยสามารถถามได้ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าผู้บริหารมึน ไม่ได้หมายความว่าผู้บริหารงงหรือผู้บริหารโง่ บางอย่างที่มันผิดปกติ การรู้จักสังเกตและการรู้จักตั้งคำถามและอยากจะแก้ปัญหาในส่วนนั้นๆคือการบริหารที่ดีค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ได้ค่ะ อนุมัติค่ะไม่ใช่ค่ะ การบริหารภาพรวมคุณช่อต้องรู้นะคะ ในภาคสังคมของทุกประเทศมีทั้งหมดสามภาคค่ะหนึ่ง ภาคความมั่นคงก็คือการทหารและกองทัพสองภาคของสังคมก็คือประชาชน การศึกษาหรือใดๆสาม คือภาคธุรกิจค่ะ การนำเข้าส่งออกการค้าการขายของประเทศเศรษฐกิจต่างๆทุกอย่าง นี่คือองค์รวมทั้งหมดที่มันควรจะต้องได้ถูกขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน ถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับการปิดด่านที่สุรินทร์ไหมเกี่ยวค่ะก่อนหน้านี้ด่านที่สุรินทร์เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มตอนนี้เปิดแค่จันทร์พุธศุกร์ แปดโมงเช้าถึงบ่ายสาม แต่กัมพูชาเปิดเก้าโมงเช้าปิดสี่โมงเย็นมันเหลื่อมล้ำกันถ้าคุณได้ดูข่าวและติดตามข่าวนะคะ ประธานการค้าของจังหวัดสุรินทร์ฟ้าไม่รู้ว่าท่านมา report นายกหรือเปล่าตอนที่นายกเดินทางไปที่สุรินทร์ท่าน concern หรือกังวลเรื่องนี้หรือเปล่า ว่าภาคธุรกิจขาดดุลการค้าไปเท่าไหร่ เราเสียรายได้ไปเท่าไหร่ เราส่งออกไปที่กัมพูชาต่อปีเป็นแสนล้านนะคะ กัมพูชาส่งมาที่เราไม่เท่าไหร่นะคะ เราเนี่ยได้ค่ะ ถามว่าถ้าเกิดว่ามันมีการแก้ปัญหาได้ มันมีการคุยกันได้ เจอกันตรงกลาง ภาคธุรกิจเราก็ไม่ได้กระทบมาก ฝ่ายความมั่นคงก็ยังดูแลรักษาพื้นแผ่นดินอธิปไตยได้ มันไม่ดีกว่าหรอคะ ก่อนจะวิเคราะห์อะไรคุณช่อต้องมองภาพรวมนะคะ คุณอาจจะไม่เคยบริหารประเทศ และไม่เคยบริหารใดๆ คุณเรียนจบมาคุณก็ไปเป็นพนักงานที่วอยค่ะ